สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ไหนครับคุณจอย
ขาช่องลมค่ะ
ตามมา
ทำไมเราไม่ไปเดิน
ท้องฟ้ายังสวยเลยเธอ
ในเช้าของปลายเดือนพฤษภาคม เรามาถึงเขื่อนขุนด่านจังหวัดนครนายก ผมมาจอดรถชมมวลน้ำที่ปล่อยออกมาจากเขื่อน ระหว่างนั้นก็ได้สอบถามพี่รปภว่าบนสันเขื่อนเขาให้ขับรถขึ้นไปได้หรือยัง ทางขึ้นสันเขื่อนเปิดตั้งแต่หกโมงเช้า จากนั้นเราก็เลยรีบบึ่งรถขึ้นมาทันที ซื้อตั๋วลงเรือไปชมน้ำตกเขาช่องลมคนละสองร้อยบาท จากนั้นก็เดินตามทางลงบันไดที่ยาวเหยียด ระหว่างทางนั้นก็อดคิดไม่ได้ว่าขากลับขึ้นมาจะเดินขึ้นไหวหรือเปล่า เรือพาเราแล่นไปเรื่อยๆชมความงามของเขื่อน เจ้าหน้าที่แจ้งว่าช่วงนี้จะมีน้ำตกเฉพาะเขาช่องลม ส่วนน้ำตกผางามงอนน้ำยังไม่มี เรือเข้ายังไม่ได้ เรือจอดเทียบฝั่งที่เขาช่องลม จากนี้เราก็ได้เวลาเดินเท้าชมความงดงามของธรรมชาติ ผืนหญ้าที่เขียวขจีกับน้ำตกอันเล็กน้อย แต่ก็พอทำให้เราสดชื่นได้ เพราะน้ำที่ไหลลงมาจากเขาเย็นมาก
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ไหนครับคุณจอย
ขาช่องลมค่ะ
ตามมา
ทำไมเราไม่ไปเดิน
เราเดินลัดเลาะตามแนวทุ่งหญ้าไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะไปชมต้นน้ำของน้ำตกสักครั้ง
นี่ไงที่ไปน้ำตกไงที่ที่ไปน้ำตกงามไอ้ผางามงอนอะไรตรงเนี้ยที่
ไหน บ่แม่นเออ
ก็เขาไม่ได้
ต้องมาจับอะซ่าน
ต้นน้ำของน้ำตกเขาช่องลมสรุปเราเดินไปไม่ถึง เพราะว่าเดินชมธรรมชาติจนเพลิน หันดูนาฬิกาอีกทีก็เกือบที่จะสองชั่วโมงแล้ว
ไปได้
อ่ะพี่
ออกจากเขาช่องลมเราก็แวะไปกราบศาลเจ้าพ่อปลัดจาง บางคนก็บอกว่าท่านคือเจ้าพ่อเขาใหญ่ มื้อเที่ยงก็กินข้าวเหนียวส้มตำพอได้คลายหิว ก่อนที่จะมุ่งหน้าไปชมศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าจังหวัดนครนายก
เอาไปดิ
โอ้กินเปลือกได้ด้วยเหรอลูก
กวางมันกินใบไม้ไง
อ๋อใบไม้ใบหญ้าเหรอ
ฮะดูดิ <laughs>
เออ น่ารักจัง โอ้ยยืนเรียงเป็นแถวเลย
บูดูเล็บมันดิน่ารักประสัน
ก็จะเล่นแท้ ดูแววตาดิ ด้วยนะ
เออ
ชุบ แม่นบ่ล่ะกินได้บ่ล่ะ
อย่าบอกนะว่าปอกเปลือกเออมันน่ะมันปอกเปลือกนะมันกินแต่ในมันนะ
มันสิท้องเสียอยู่หรอก
ไม่มันกินพืชผลไม้นี่แหละ
อ่ะมาเอา กูท่าได้บ่ล่ะ
สัตว์ป่าที่อยู่ในศูนย์ช่วยเหลือแห่งนี้ ถูกทอดทิ้ง บาดเจ็บ พลัดหลง หรือจับได้จากการลักลอบค้าสัตว์ป่า
สัญชาตญาณการเป็นนักล่าเกิดขึ้นแล้ว
หมาหมด
หมาอะไรทำไมเหมือนเสือเลย
หมา
อะไรหมาธรรมดา โอ้มือมันดูมือมัน ขอมือหน่อย ขอมือหน่อย ขอมือหน่อย
ตัวแม่งยังใหญ่ อย่าไปไกลหลาย
แต่พญายน่ะแล้วถึงเปิดประตูนี่แล้วเขาไป
ใคร
พญายอันอุทยานน่ะ
คือหู
เก้า ให้ไปจนถึงลงสีแดงได้
กูยาน
ไม่ต้องกลัว
ไม่เอากูยาน
ตาจิไม่ต้องกลัว แต่กูยังไม่กลัวเลยมันจะกลัวทำไม
ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าอยู่ติดกับอ่างเก็บน้ำห้วยปรือ เราแวะมาหลบฝนกันที่นี่ นั่งรอยืนรอจนฝนหยุด ก่อนที่จะชวนบัดดี้ของเราไปพายเรือเล่น
พอแล้ว โอ้ยเรียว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 
นางอย่างกระแต๋ว
ออกจากอ่างเก็บน้ำห้วยปรือไปสามกิโล ก็จะถึงอ่างเก็บน้ำทรายทอง
เพราะ slow bar มันทำได้ไม่ไวครับ มันได้แค่ประมาณแค่นี้
ร้านกาแฟสโลบาร์หรือกาแฟชาวเต็นท์ของพี่ชายท่านนี้ ดูเหมือนจะเป็นจุดสนใจของนักท่องเที่ยว ธรรมชาติที่สวยงามกับกาแฟโกโก้ชาเขียวสักแก้วก็คงจะดี
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่อ่างเก็บน้ำอะไรนะ
ไม่บอก สายทอง
สายทอง มีเด็กเก็บของอยู่ในรถ
เอามา
บรรยากาศสูง
บรรยากาศฟ้าหลังฝน สายหมอกกำลังออกมาโชว์ตัว กับช่วงเวลาที่เราไม่ได้รอคอย แต่มันก็ยังคงต้องมาถึง ก็คงต้องได้บอกลาสถานที่แห่งนี้กันไป